เป็นแค่คนกวาดถนนน่ะจะมากวาดในบ้านฉันทำไมฮะ
จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนกวาดถนนผมไม่ได้เป็นใครผมมีพี่ตกบ่อขี้
ไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ยอย่าขำดิ
ทุกคนครับหลังจากที่พี่เป๊กผมตกบ่อขี้กันไปแล้วพี่เป๊กขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เฮ้ย มึงแล้วงานจ้างเข้ารัวๆเลยจริง
ใช่ผมบอกแล้วนี่คืออภินิหารแห่งขี้ใช่แล้ว
จริง
ถ้าเราไม่ห้ามไว้นะพี่แบงค์กระโดดตกบ่อขี้แล้วเป๊กอะแบบอุ้ยตก วันนี้นะครับคลิปนี้จะไม่มีขี้แล้วหลังจากมีขี้มาสองคลิปติดนะครับอันนี้จะเป็นการทำอาหารอันนี้เมนูพ่อบูล
ใช่ ใช
นะครั่บผมจริงๆแล้วเขาไม่ใช่พ่อเขาเป็นประธานบริษัท
อืม สัตว์เหี้ยอะไร
ในวันนี้นะครับ
ไม่ใช่มันถึงได้ปะ
กระดาษพ่อเหรอ
ไอ้กูด่ามึง
ด่าพ่อ
จริงๆแล้วผมไม่ใช่พ่อผมเป็นผัวอย่างนี้ อ่ะไปเข้าไป
สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีครับ
ปากมาโลดี้
รายการอะไร
มันมีเหรอ
แล้ววันนี้
อ๋อ
เชฟบูลกระดอเหล็กดีกว่า
เฮ้เลย
สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเชฟบูลกระดอเหล็ก
เฮ้ย
เอออย่างเฮี้ยเลย
อ่า ไป
ไม่ขาดเลยนะ
ฮะ
ฮือมาละ
ไม่คัด
ช่วง Iron Cock ไม่ใช่
อ่ะ
Iron Cook นะ อันนี้ Iron Cock
ไอจะทำไอ
อ่าวันนี้คุณจะมาทำเมนูอะไรครับ
แกงแกงสับนก
นี
แกงสับน่กบางคนอาจจะงงว่ามันคือแกงอะไรนะครับคือจะมีนกแก้วนกพิราบนะครับที่จะเอามาสับกันในวันนี้
ใช่ อ่ะ อ่ะมึงพูดไปเรื่อย
เงียบเลยสัตว์ไม่มีใครเล่นกับกูดังนั้นขอขอประวัติที่มาหน่อยถ้ามันเมนูเนี้ยพ่อกินตั้งแต่อายุเท่าไหร่ได้มายังไง
ตั้งแต่เล็กๆย่าย่าทำให้กินเห็นแล้วมันเป็น
อ่า
มันมีเสียงกรุบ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 แบบกระดูกอะไรพวกเนี้ยเออถ้ามัน
ย่าเขาเอาฟันปลอมให้กินหรือเปล่า
เหลือเอาหนูด้วย
มีอะไรบ้างครับวัตถุดิบในวันนี้ผมยังไม่เคยกินเลยนะ
อ่า
มาขอดูหน่อย
มีนก
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลา
เออใช่
ไม่จะแก้มง
ว่
เออ
แก้มุกให้เขาหน่อย
า บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแกงสับนกทำไมไม่ใช่นกทำเนี่ยเขาใช้เนี่ยแหละ
อ่า
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ใช้ปลาเขาเรียกปลาขาว
ปลาขาว
อืม
สร้อย
ฮะ
เอาล่ะ
เหมือนกันอ่ะปลาสร้อย
มันจะเหมือน
เอา
ปลาขาวเ
ได้ยังไง
ล่ะเออ
หมือนเหมือนกัน
ฉันถามแม่ค้าฉันถามว่าค้าปลาอะไรแม่ค้าบอกปลาสร้อย
มันจะเหมือนได้ไง
เรียกปลาขาวเว้ย
เออ
ปลาขาวไม่ใช่แบบนี้
ปลาขาว
เออ
ก็มันสีขาวอ่ะ
เออ เอาส
เอามาเนี่ยนี่ปลาที่มันมาเป็นตัวเราจะต้องมาสับ
ิ อ่า
สับให้มันเป็นละเอียดก้างมันจะได้กินได้ด้วย
โอเค
เดี๋ยวขอขอเวลานอกเวลาชี้อ่ะคนจะหาว่าคุณสกปรกหรือเปล่า
โดนประตูรถหนีบ
ไม่ได้สกปรกครับทุกคนเป็นความซื่อบื้อ
ใช่
ที่แบบปิดประตูยังไงให้ประตูหนีบมือตัวเองสองสามรอบ
มึง
ความจริงสามนิ้วอันนี้อันนี้มันโดนน้อย
สองรอบ พ่อไม่ใช่เรื่องที่ต้องอวด
เออ
อ่ะต่อต่อต่อ
ไม่บอกเขาเหรอว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างอยู่ๆก็สักอย่างสาบอย่างเดียวเลย
เออ เออ เออสับเดียวเลย เออ
ไม่เอาใหญ่ใหญ่
คนละเรื่อง
อย่าแม่ห้ามเล่น
ใหญ่กว่า ถ้าคนไม่ชอบกินปลามันก็จะเป็นคาวแต่ว่าพอผัด
ปลาร้ามันเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพวกเครื่องพริกแกงอะไรมันจะไปกลบกิน
อืม แล้วไปอยากสับนกไปสับหมาเราไหม
เอามาเลยมา
อันอัน
ยะ
มีปลา
อ่ามีปลา
แล้วก็ พริกขี้หนูแดงเอาไว้ให้มันสวยๆเฉยๆ
อ่า
ชอบ
มะกรูดกระเทียมแค่นี้เองสับแล้วนะ อาจจะยืนอยู่ทำไมช่วย
โอ้ยอันนี้คมกว่า เห็นไหมนั่นน่ะ
เอ้า
นี่ต้องทีที
เออ เออ
เหมือนแบบพวกซามูไรอ่ะ
เอา
เออ
นี่อันนี้แน่นกว่านี่เห็นไหม
อ่า
ไม่ป้าต้องสองมือเว้ย
สองดาบเลยครับ
เออ เออแหละ
ข้อมือผมไวมากเพราะอะไรผมฝึกซ้อมเป็นอย่างดี
ลึกฟังนู้น
เพราะ ซ้อมอะไรเหรอ
ปลาแน่ไม่ใช่คนตัว
เออ
เอาเอาเอาก่อนเอาทำไมผสมกันล่ะ
ลึก เอานั่นละ เดี๋ยวข้างล่างก็ยิ่งละเอียดใหญ่
เออทำไมผสมกันเออเดี๋ยวข้างล่างมันยิ่งละเอียดใหญ่เออเว้ย
เออ เอาสับแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ไก่สับนกธรรมดานะครับ
ทำ
นกสองหัวไอ้สัส
เราเธอปะแหละ
เออเลอะเทอะมาล่ะ
แต่ไม่ตรงนี้ก็ลูก ให้ก้างมันละเอียด
เขาบอกอะไรแล้วล่ะ
อ่ะ
สมมุติว่าได้แล้ว
เอาเอาเอา
เออ
ได้แล้วได้
อะไรมา
ทุกคนครับนี่ผมจะแนะนำวงการบันเทิง
ใช่
สับเป็นมารยาทสุดท้ายไงครับ
อ๋อสับไปแล้วเหรอ
นี่เขาทำเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า
เฮ้ย
มันเป็นวงการบันเทิงนะปาร์ค
เฮ้ย
พ่อจะแบบว่าพ่อสับไว้ให้ก่อนนะอะไรเงี้ยแต่อย่าไปบอกใครเขานะ
อ๋อสับไปก่อนแล้วเหรอ
ใช่ใช่
นี่
เฮ้ย
มาถึงแม่กระดาไปแล้ว
อ๋อ
มามามา
ที่มาไปไหน
และแล้วนะครับผมเราก็ทำกันไปเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้ใช้เวลาไปมากกว่ายี่สิบนาทีเลยเพราะว่าเราต้องการให้มัน
เนี่ยนี่ ไปเห็ด
ทอดมันเนาะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นอ้วกหมาที่ เราก็เก็บออกมาฮะ
เออเออ
ทำไมไม่เช็ดมีด
เออทำไมไม่เช็ดมีด
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็สุก ไม่เป็นไรหรอก
เออ
เออ เข้าใจไหม
ใช่ พอตอนทุบกระเทียมพูดว่าสุนี่
ไว้ก่อนนะ
เออ
ฟังไหมนะ
ฟัง
ฟังมา
เหมือนเราอยากจะจดจำกับการสอนอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช่
อยากแนะนำอยากแนะนำ
เออ อยาก เพราะเมนูนี้เขาแบบ request มาเองนะเว้ย แกงสับนกอ่ะ
ใช่ ก็อยากกูเลยกูเลยมา
ได้ นี่
ปักวันนี้ถ่ายคลิปนะพ่อจะทำแกงสับนกเนี่ย
มึงวันนี้กูอยู่บนรถอ่ะเขาคิดพล็อตละครให้เรา
เออ จริงเหรอ
ไปทำท่ายิงนกด้วย มึงเขามีบทเออ
ไอ้ฟ้ามันไม่
มึงไม่อยู่
หานางกระติ๊กไม่ได้
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราอ่ะจะต้องทำท่าว่าเราไปยิงนกกัน
อ๋อเอาดิ
แล้วสุดท้าย อ้าวทำไมไม่ใช่นกเป็นปลาอะไรเงี้ย
อ๋อเอาดิเอาดิ
ห้าสี่สามสอง เออ
วันนี้เราจะทำแกงสับนกนะ
เออ ไหนหานกก่อนเร็ว
ฮะ นั่นไง
ไปเอามาเร็ว
คุณเห็นไหม
เฮ้ยมีนั่นน่ะมีไม่นั่น
เอายังเนี่ยจะทำใหม่แล้ว
เฮ้ย ได้นกแล้วไปจับมาแล้วบัก
เมื่อกี้ทุบปลาฝั่งมึงแม่
ไม่แล้ว
แล้วไงต่อ
เจ็บแค้นเคืองโกร ธโทษฉันใหญ่
มึงมันเป็นธรรมชาติจริงๆนะ
ทำไมเหรอ
แม่มึงอะแอคทุกคลิปที่มีพ่อเลย
แม่ไม่รู้เรื่องว่าเขาทำอะไรเพราะแม่ไม่ทำ
อ๋อ
แล้วทำไมต้องทำท่านี้กับท่านี้ด้วยตอนอยู่
อ๋อ เออใช่
แล้วจะเอามือไว้ไหน
กับลูก
เออ
เอาที่ดับเลย
ฮะ
เฮ้ยเตาอะไรวะเนี่ย
ถามหน่อยว่าจะเอามือไว้ไหนเตานี่มันหลีไม่ได้
เรานี้มันหรี่ไม่ได้ มือมันต้องอยู่
ใส่หมดเลยนะเห็ดช่วยกันช่วยกัน
เออ
ใส่น้ำมัน
เออ
ยังไม่เป็นสุกเลย
ใส่
เออ เออคิมิโนโตะเซ
หอมยังวะ
ก็ดอกเนี่ย
เฮ้ย
แมลง
เฮ้ยปลาเยอะใส่หมดเลย
โอ้โห
นั่นละปลาเยอะ
โอ้โห
นี่กะลีซะจนไฟที่ไม่มีแล้วเนี่ย
แรง
เออ
น่ะ
จะกินได้ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวแม่งอร่อยเองเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู หอมยังหอมยัง
แม่เปิดช่องทางมาแล้วอ่ะหอมยังหอมยัง
หอมย่างหอมย่างปักปักตัดนี้ปักเร็วปักเร็วตัดนี้ตัดเร็วเร็วเร็ว เร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้เลย
หอมยังก็หอมแล้วยังไงล่ะ
เฮ้ยไปเลยปลาก่อนจะสุกพอดีอ่ะอืม
ปลาหอมยังปลาหอมแล้วเฉยเลย
หอมแล้วหอมแล้ว
เขากลัวมือหอมเขา
แล้วต้องทำจนกว่ามันจะแห้งเลยเหรอ
ใช่ต้องทำจนกว่ามันจะแห้งเลยเหมือนต้องรีบใส่เพราะว่าถ้า คั่วพริกแกงจะมาสุกก่อนนะกว่าปลาจะสุก
เอานี่แม่ทำให้
เออนั่นแหละทำมันชิ้นเล็กๆเล็ก
พ่อแม่ทะเลาะมา
อ่า
ซอยหรือว่าหั่น
ๆซอย
อุ้ย
แหมพูดแล้วฟังอมยิ้ม
แหมอมยิ้มเลยนะ
เขาลง
อะไร
ซอยทีๆหรือว่าซอยห่างๆซอยแบบไหนบอกแม่ดิ
ไม่
เอ้ยเร็วๆดิวันนี้พ่อให้ตังค์แม่แล้วแม่บอกว่าอุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้รางวัลพ่อใส่หน้าเฮ้ยไม่เอา มึง ราคาตก
เออ เห็นทำคล่องอย่างนี้
เออ เย้
เพราะมันในในปลามีน้ำมันแล้ว
แต่อันนี้ติดหนักกว่าเก่าแล้วนะ
เออนี่ติดหนักกว่าเก่านะ
ไม่ไม่อ่ะเชื่อได้เพราะว่ามันรูดไงมันลื่น
ไฟไฟอ่อนไปไหม
ดับละ
เฮ้ยกระทะนี้ลื่นว่ะ
เห็นไหมลื่นกว่ากันเยอะเนี่ยเดี๋ยวก็สีเข้มแล้ว
เบาเบาดิ
ไม่คุกคักอยู่
เนี่ย มีรถไอ้จักอย่าง
นะ
อืม
ผมพูดแล้ว
อะไรหรือเราจะเป็นโควิดทั้งบ้านเหรอ
ใช่
เอาจานไหนใส่
นี่แหละ
โอ้ยเริ่มน่ากินแล้ว
โอเคสวยงาม ถ้าเขาเบาที่นี่ไปหุงเขาก็ลืม
ได้มาแล้วนะครับผมหลังจากที่ทำมานานมากนะครับมันมันมันอย่างไงวะ
ใครอะ
ไอเก่งมากฝากเปิดประตูให้หน่อย
แล้วจะกดทำไมอ่ะ
กดทำไมประตูไม่ให้ล็อก
เออโง่เกิดมาเพื่อโง่
คนมีมารยาทคนไม่มีมารยาทมันต่างกันค่ะ
น้ำอะไร กาแฟกาแฟ
เมื่อคืนก็พาผู้ช่วยมานะ มีแจ้งตำรวจ
<laughs>
เจอตำรวจแน่
นี่มาจากช่องเก่งเตอร์นะครับผม บางคนถามว่าคุณทะเลาะกับเฟกหรือเปล่าครับ
ใช่ทะเลาะกันอยู่
ไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าแค่ไม่ไม่ชอบขี้หน้าแล้ว ก็ก็ขอพูดตรงนี้เลยไม่ชอบขี้หน้าแล้ว
ใช่ใช่
กูไม่ตัดคลิปมึงแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ตัดค่ะ
ช่วงนี้ ทำไมไม่เห็นถ่ายคลิปกับพี่เก่งเลยครับเป็นอะไรทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ทะเลาะเหี้ยเดี๋ยวกูไม่ว่าอีกดอก
ทะเลาะอะไรนะ
นี่ค่ะ สั่ง My name is Coffee กลับบ้าน
นี่เลยจ้า
น่ารักมากเลยเป็นแบบชาเขียวช็อตเพิ่งเห็น
นี่ อยู่พี่หน่งก็ดึงมาขายร้านกาแฟให้ฉันเฉยเลย
ก็กูก็งงคุณ
แล้วก็ไปเจอก็
นี่นะคะทุกคน
ผม
น่ารักเนาะ
คลิปนี้แกสับนก
นี่นะคะอันนี้คือเมนูเอ้ย
แกสับนก
เขาขอขายน้ำก่อน
แล้วทำไมต้องขาย
นี่คือเม
ได้ได้เลยครับพี่หน่งได้เลยครับพี่หน่ง
ร้าน
เนี่ย มันชื่อว่าน้ำส้มมัทฉะหรือน้ำชามัทเอ้ยน้ำชา
ได้ครับ <laughs> ชาเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอ่านรีวิวดีๆก่อน
มัทฉะต้มครับ orange มัทฉะครับ
อ๋อ orange orange มัทฉะนะคะ
orange มัทฉะ ใช่ครับขายได้เต็มที่เลยครับพี่หน่งไปโอเคครับ
แล้วมึงก็ไม่ตัดเคยดูในคลิปนะมึงก็ปล่อยยาวๆ
นี่ค่ะทุกคน
อ๋อทำกับข้าวมีไม่เหรอ
เอ้ยมันต้องใส่อะไรก่อน
พี่หน่งทำไมน้ำแข็งมันเป็นอย่างนั้นนะข้างล่างอ่ะ
แช่ช่องฟิตช่องฟิตบ้านผม
ใช้ลองฟีดอ่ะ
เอาเหรอ
มันเย็น
สั่งเมื่อเมื่อเช้าสั่งโรบินฮูดถูกมากค่าส่งสิบบาท
เออ
นี่นี่แนะนำผมผมแนะนำ
อืม
ใช่
คุณ
ค่าส่งโรบินฮูด
ใช่
ก็อยากมากตอน
สิบบาทเอง
ใช่
มาได้เหรอ
ขอให้เจ้าของเลิกตกบ่อขี้
ไม่สีขี้แล้ว
หนูต้องพูดว่าอะไรอ่ะหนูว่าเมื่อกี้มันซ้อมแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ตัดออกตัดออกไม่ใช้
เอ้ยไม่ตัดออกไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช้หรอก
สั่งกลับบ้านได้ค่ะทุกคนในแก๊ปมีใน
ใช่ครับ
ตัดออกแน่แกงสับนกอ่ะ
ไลน์แมนมี มีใน ไลน์ แมน ใน ฟู้ดแพนด้า มีในแก๊ปแล้วก็มีโรบินฮูดด้วย
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมตัดออกแน่ครับ
ตัดตัดที่ออกเหรอ
ตัดลำนกออก ได้เหลือแต่ชาเขียวกูค่ะ
มาคุณเคยกินแกงสับนกหรือเปล่า
ไม่มีหลอดอ่ะ
ผมจะแนะนำว่าเวลาคนที่เป็นแบบมืออาชีพทางด้านการแบบ present อะไรเงี้ย
อ่า
มันไม่ผสม
และกินและทำท่าอร่อยอ่ะทำยังไงแล้วดูผมเป็นพี่เป็นมืออาชีพกว่านะผมขอบีบนะครับกินแล้วทำท่าทางสดชื่นเหมือนแบบเฮ้ยมันสดชื่นแต่มันจะตื่นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
หนึ่งสองสามต้องต้องต้องขำเกิน
นี่นี่ นี่คืออินฟลูเอนเซอร์อันดับหนึ่งนะครับ
อืมเมายาปะเนี่ย
ไม่เอา
อ่าอ่านี่นี่อันนี้อินฟลูเอนเซอร์อันดับสองผมขอพีก่อนครับรสชาติแรกที่จะกินคือว่าเปรี้ยวจี๊ดถึงใจ เอ้ยอ่านี่คือเปรี้ยวจี๊ดโอเคจำหน้าไว้นะ อ่ะขมขมขม
อือ
เฮ้ยมันต่างอ่ะเอาเป็นขมแล้วก็เปรี้ยวจี๊ดไป
นึกไม่ออกอ่ะ
<laughs> ไอ้กินนกกินนกกินนก
สับนกหรือสาบนก
สับนก
สับสับ
ใช่เพราะว่าอันนี้ทำมาจาก
เอานกมาสับเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช้นก
เนื้อนกก็นะ
ใช่อันนี้เป็นนกพิราบ
นกเลย
จริงไหมเนี่ย
หายไป
นกกระทา
เอาเหรอ
เออ
เอานกกระทาเหรอ
ใช่นกกระทา
นกพิราบไหมเหรอ
นกกระทา
เอาเหรอ
พี่หนุ่มกินนกครั้งแรกนะครับ
กูกินนกกินนกครั้งแรกเลยเนี่ย
ได้ได้ มันเป็นโซดาความร้อน
เอ้ ย
พี่หนุ่มกินนกครั้งแรกในชีวิตนะครับ
อืม อร่อยนะ
<laughs>
นกกระทานะ จะกินตะไคร่นกกระทา
พี่หนุ่มความจริงอ่ะไม่ใช่นกกระทาเป๊กหรอกมันคือนกพิราบ
รอรอเลยรอเลย ปลาปลา แค่มันชื่อแกงสับนกเฉยๆ
อ่า
เป็นไงอร่อยไหม
เหมือนพวกน้ำพริกอะ
โหอย่างนี้เลยเหรอปาร์ค
เออมันไม่เผ็ดไปหรอมันเผ็ดอยู่นะ
เผ็ดนะปาร์คมึงอะชงเก่งอยู่
มันเผ็ดนะ
อืม
แล้ว
มันเผ็ดนะ
มึงมึง act อะมึงอยู่ต่อหน้าพี่หนุ่มแล้วมึง
ไม่เห็นเผ็ดเลย
act อะอย่าเห็นว่าเราให้นะ
ไม่เห็นเผ็ดเลยเป็ก
อ่าแน่จริงมึงกินพริกนี่ดิเออเนี่ยมึงอยู่ต่อหน้าพี่หนุ่มมึงโชว์เลยปาร์คเออ
คำเนี้ย
ระดับนี้แล้วปาร์คอยู่เลย เออเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวด้วยเคี้ยวเคี้ยวเลยนี่แหละ
มันเป็นทั้งเม็ดเลยนะ
เคี้ยวด้วยเคี้ยวไหนอาปากเคี้ยวให้ดูด้วย เคี้ยวละเอียดเคี้ยวอย่ากลืนนะมึงเออ
อื
อย่า
ม
เออ เห็นปะรสชาติเป็นไงพี่หน่องสรุปโอเคไหม
อร่อย
เออแสดงว่าผ่านสับ
ต้องมีไก่หมูทอดพ่อ
อืมอะไรนะครับ
สับนกถือว่าผ่านนะครับ
หมูทอดพ่ออะเอามากินใช่
ก็ ก็ได้อยู่
แล้วแม่หมูเน่านะ
ไม่ไม่มีแล้วครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody นี่คือช่องนี้
อ่า
ช่อง pexguylife คือช่องนั้น
ใช่อ่า
ช่องขนมรู
อ่า
สตูดิโอที่ไม่ได้ลงคลิปเลย
คือช่องนี้ ใช่แล้วก็ช่องกะหรี่เบอร์ตองอันนี้
อันนั้นอันนั้นคือเลิกทำแล้วนะครับ
ช่ออะไรนะ
ใช่ กะหรี่เบอร์ตอง
เอ้ยไม่ใช่
เก่ง
อันนี้เบอร์อะไร
เก่งเตอร์นะครับ
เตอร์คือเลิกทำแล้วนะครับทุกคน
ไม่เลิกยังไม่
อ๋อเก่งเตอร์
อ๋อ
เลิก
แล้วก็
โอเคโอเคโอเค
เลิกทำไปแล้วเพราะว่าทะเลาะกับพี่เป๊กนะทุกคนใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เอ
ก็คุณสองคนจะกลับมาคุยกันอีกไหมครับ
อ ก็ต้องดูก่อนว่าแบบมันทำตัวดีหรือเปล่า
พี่เบค
หมายถึงกูนี่แหละ
เออ
แล้วผู้ชายที่คุยอยู่ตอนนี้เป็นใครหน้าตาเป็นไงครับ
เดี๋ยวขึ้นไอจีให้ดูเลยครับ
ไม่ได้
อ้าวยังไม่บริสุทธิ์ใจนะแปลว่าคุยหลายคนเหรอ
เออ
มันไม่ได้ไม่บริสุทธิ์ใจมัน
ไปทุกคนบ๊ายบาย
บายนี่นะครับ ไอ จี แฟนซุปซิปอยู่ตรงนี้
ไม่มีพี่เบค
เฮ้ยจริง
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 